แผนการตลาดทุกทุกคนสามารถทำได้ในทุกที่ ผลตอบแทนยุติธรรมจ่ายดี สร้างคนเป็นเศรษฐีมาแล้วก็มากมาย
พี่ยุทธคะนี่คือลักษณะข้าวที่สมบูรณ์ใช่ไหมคะลักษณะ
เรารวบรวมข้อดีสิบห้า
ครับครับ
ของมันคือเป็นยังไงบ้างคะพี่ยุทธ
แผน
ใบจะตั้งนะต้นจะแข็งแรงเนี่ยเราดูก็รู้ว่ามันจะสวยมากอะ
ค่ะ อ่า
ถ้าลักษณะของรากรากนี่จะยาวมาก
ค่ะแต่ตอนนี้ดึงมาให้ดูไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ขาว ดึงไม่ได้แล้วมันแข็งแล้ว
แข็งแล้วอ๋อ
ดินมันแข็งแล้ว
เห็นบอกว่าตอนนี้เปลี่ยนการดูแลจัดการใหม่แล้วช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าจากอดีตกับตอนนี้เป็นยังไงมีการเตรียมดินมีการดูแลจัดการยังไงบ้างคะ
เตรียมดินก็ยังเหมือนเดิมนะแต่เรามาเปลี่ยนการใช้สารเคมีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
แต่ก่อนเราก็ใช้พวกสารเคมี
ค่ะ
ที่อันตรายอ่ะจะฉีดไปเนี่ย
อ่า
จะรู้เลยเราจะต้องใช้ สารเคมีมากำจัดหญ้าเยอะมากหญ้านี่เป็นศัตรูสำคัญ
ค่ะ อือฮึ
กับข้าว
ค่ะ ก็คือได้รับผลกระทบทั้งทั้งตัวดินเองแต่ดินที่เห็นนี่มันเป็นลักษณะดินเหนียวที่เหมาะกับการปลูกข้าวปะคะพี่ยุทธแล้วทำไมมันถึงมีปัญหาอะคะ
อ่าใช่ ดินเหนียวใช่ ก็เพราะเราใช้เคมีมากนะ
อ๋อมันจะ
ใช้ปุ๋ยใช้ยาเยอะมาก
ค่ะ
ดินก็จะ แบบไงอ่ะจะกระด้างอ่ะไม่มีการหมักไม่มีการพักอะไรเลยเงี้ย
อืม อ๋อก็คือจริงๆอ่ะดินมันดีใช่ไหมคะแต่เราไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการพัก
ดี อ่าเราไม่ได้หยุด ใช่
อืม แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้เราก็ต้องพักก็
ค่ะ
เที่ยวที่แล้วเนี่ยผมพักมาประมาณสองเดือนนะไม่ได้ทำ
สองเดือน
อ่าพักดิน
ค่ะก็คือพักไว้เฉยๆเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็ อ่าพักไว้เฉย
อ๋อแล้วก็มาเริ่มปลูก
ก็มาเริ่มทำเทือกตีใหม่
ค่ะ
แล้วก็หว่านใหม่
อ่า ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าตอนนี้มีการเปลี่ยนมีการปรับเปลี่ยนระบบการดูแลข้าวดูแลดินใช้วิธีไหนบ้างอะคะพี่
ตอนนี้หันมาใช้ ชีวภาพเลยนะ
อ่ายังไง
ผมก็ทดลองใช้นะ
ค่ะ ทำไมเราถึงมาใช้เขามีคนมาแนะนำหรือว่า
ก็รู้สึก ก็เห็นเขาพูดกันอ่ะเขาพูดกันว่าให้ปรับใช้มั่ง
อ๋อ
ดินมันจะได้ดีขึ้นเราก็ดูไปดูของเขาก็เออเขาก็
ค่ะ
ก็ดีขึ้นนะนะ
ไปดูของเขานี่คือพื้นที่
อ่าพื้นที่รอบๆเราไปเจอไปที่ไหนเงี้ยเขาก็บอกเขาก็
รอบๆหรือว่า
ให้เราดูว่าลองไปทำดูบ้างสิมันเป็นยังไง
อ๋อใช่แล้วช่วงนี้เขาก็เหมือนแบบว่า เหมือนผลักดันให้ใช้พวกอินทรีย์ใช่ไหมคะพี่ก็เลยไปดูมาดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะเราไปถามคำแนะนำจากเขามาหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ใช่ อ่า เขาบอกว่าให้อดทนหน่อยก็พยายามใช้ไปเถอะ
อ่า
เที่ยวแรกเนี่ยมันจะไม่ดี
อืม
เราไม่ต้องใจร้อน
ค่ะ
รอสักเที่ยวนึงเงี้ยดีมันจะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
คือว่าเราจะใจร้อนเท่านั้นแหละ ตอนเที่ยวเที่ยวแล้วตอนนี้ใช้สารปรับสภาพดิน
ใช้ยังไงอะคะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าตั้งแต่การปลูกข้าวเนี่ยเราเอามาใช้ยังไงบ้าง การใช้
ที่ผมใช้อยู่นะคือ หลังจากหว่านข้าวแล้ว
ค่ะ
หนึ่งคืนนะ แล้วรุ่งเช้าเราจะฉีดคุมหญ้าเงี้ยเราก็ใช้สารตัวเนี้ยผสม
อ่า
ฉีด ก็ยาคุมหญ้าไปเลยยาฆ่าหญ้าเงี้ย
อ๋อ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าละ
ใช้ก็ใช้ยาคุมหญ้าเฉยๆไงหญ้ามันยังไม่เกิดขึ้นเงี้ยมันก็ไม่
อ๋อเหมือนเอาไปผสมกันใช่ไหมคะอ๋อแล้วหลังจากนั้นทำประมาณกี่วัน
อ่า
เราเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงไหมคะ
เราก็ดู ก็เปลี่ยนแปลงนะมันจะไม่มีผลกระทบต่อข้าวเลย
อืม
ข้าวนี่จะโตโตไวมาก อาทิตย์เดียวเนี่ยจะแตกถึงใบสองใบสามแล้ว
อันนี้คือพี่ยุทธตั้งใจดูมันหรือว่าเราเห็น
ตั้งใจดูตั้งใจดูเลย
เหมือนว่าเราเปลี่ยนแล้วเราก็ตั้งใจดูใช่ไหมคะ
อ่า ใช้เพราะปกติเราใช้สารเคมีฉีดเปล่าๆเงี้ยเราจะรู้เลยนะข้าวเราจะเหลืองเลย
อ่า ค่ะ
หน่อข้าวเนี่ยจะเหลืองแบแดงข้าวจะไม่โต
อ่า ค่ะ
แต่นี่ข้าวไม่มีปัญหาเลยเลยข้าวจะแทงหน่อขึ้นมาเขียวเลย
ก็คือสองวัน
อ่า
พอสองวันเสร็จเรามีการฉีดเพิ่มเติมไหมคะ
ยังไม่ฉีดแล้วก็ปล่อยให้แห้งไป
อ่าทำไงต่อ ค่ะ
และอายุข้าวประมาณสัก สิบห้าหรือยี่สิบวันเนี้ย
อืม
เราจะใส่ปุ๋ยแล้วนะ
ค่ะ
เราก็ฉีดสารตัวนี้เข้าไปอีกเที่ยว
อืม
ปกติเราจะใส่ปุ๋ยเยอะมาก เที่ยวแรกนี่ผมจะใส่ลูกนึงนะต่อไร่แต่เห็นข้าวมันเขียวอยู่ผมก็เอาแค่
ค่ะ
สิบห้าโลยี่สิบโลพอแล้ว
อ๋อส่วนใหญ่ที่เขาฉีดนี่คือเขาฉีดไปตามทั่วเลยหรือว่าฉีดไปเฉพาะที่โคนมัน
ต่อไร่ ก็ทั่วเลย ทั่วบริเวณแปลงนาเลย
ทั่ว ค่ะแล้วฉีดนี่ฉีดคนเดียวหรือว่ายังไงคะ
ก็จ้างเขา
จ้างเขา
อ่าเราก็เราทำไม่ไหวคนเดียว
อ่าก็คือว่าตอนแรกฉีดสองวันแล้วก็
อ่า
ผัดต่อมาอีกสิบห้าวัน
อีกสิบห้าหรือยี่สิบวันเงี้ยเราก็ฉีดเที่ยว
ก็มาฉีดอีกพี่ยุทธคะมิ้นขอถามถึงเรื่องอัตราส่วนหน่อยจากสองวันที่เราใช้เนี่ยเราใช้ยังไงอะคะอัตราส่วนของสารปรับสภาพดินเนี่ย
ก็คือ ก็คือใช้สารปรับสภาพดินนะ
ค่ะ
หนึ่งซองก็ประมาณยี่สิบกรัม
อ่า
ผสมกับน้ำ
น้ำเท่าไหร่
ห้าสิบลิตร
ค่ะ
ฉีดพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่อ่ะ
หนึ่งซองต่อหนึ่งไร่
อ่าประมาณนะ
แสดงว่ารอบแรกเราก็ใช้ประมาณสิบสองซองเพราะว่าเรามีสิบสองไร่ใช่ไหมคะ
ครับครับ
อ๋อแล้วก็ฉีดพ่นไป
ก็ฉีดพ่นไป
ค่ะแล้วสิบห้าวันนะคะใช้เหมือนกันไหมคะ
ก็ใช้เหมือนกันเหมือนของเดิมเพราะข้าวยังดูสภาพที่เขียวมากอ่ะ
อ่า
เขียวมากโตข้าวโตไวมาก
ค่ะพี่ยุทธคะนอกจากการใช้สารปรับสภาพดินเนี่ยเห็นบอกว่าตอนแรกก็มีปัญหาเกี่ยวกับแมลงศัตรูพืชเราได้ใช้สารปราบแมลงพวกนี้อีกไหมอะคะ
ใช่ สาร ปรับแมลงพวกเคมีก็ไม่ได้ใช้เลยนะ
อืม
มี พี่เขาแนะนำสารตัวหนึ่ง
ค่ะ
คือเป็นเป็นอะไรล่ะผมก็เรียกไปถูกแล้วกรดอะมิโนหรืออะไรเนี่ย
อ๋อมันเป็นมันคือปราบศัตรูพืชใช่ไหม
ก็ใช้ ใช่มันป้องกันไง
ค่ะ
ก็มาฉีดพ่น
อ๋อ
ระยะข้าวประมาณเดือนหนึ่งอ่ะ
ค่ะ ก็คือหลักๆใช้ประประมาณกี่อย่างคะเนี่ยตอนเนี้ย
ก็ ตอนนี้ก็มีอยู่สามอย่างนะที่ใช้อยู่เนี่ย
ค่ะ แต่หลักๆที่เราเราเห็นผลได้ชัดเลยก็คือสารปรับสภาพดินที่พี่ใช้สองรอบเลยใช่ไหม
อ่าเห็นได้ชัด
แล้วแล้วหลังจากสองรอบเนี่ยเรามีการวางแผนว่าจะต้องใช้อีกกี่วันนะคะพี่ยุทธ
ก็มีข้าวอายุหกสิบวัน
ค่ะ
ก็ใช้สารเพิ่มเร่งผลผลิตนะนะเพิ่มผลผลิต
อ่า ค่ะแต่ตอนนี้ใช้ยังยังไม่ได้ใช้
ใช้แล้วอ่ะ
ใช้ไปแล้วอ๋อแสดงว่าใช้มาสามรอบแล้วใช่ไหมคะ
อ่า อ่าครบแล้วเนี่ย
แล้วใช้สามรอบเนี่ยอัตราส่วนเท่าที่รอบหนึ่งรอบสองไหม
ก็เท่าเดิมอ่ะ
ค่ะ
เพราะสารปะไอ เพิ่มผลผลิตนี่มันจะสามสิบ
ค่ะ
กรัมต่อหนึ่งซองนะแต่
อ่า
จะใช้ปริมาณน้ำเท่าเดิม
อ๋อ และไอตัวสารปรับสภาพดินก็ใช้รอบสามเหมือนกันใช่ไหมคะ
สารปรับไม่ได้ใช้นะครับมันใช้แค่สองเที่ยว
ใช้ไหม อ๋อก็คือว่าใช้สารปรับสภาพดินรอบหนึ่งและรอบสองพอรอบสามเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนไปใช้อีกแบบหนึ่งแต่ก็ยังเป็นอินทรีย์อยู่ใช่ไหม
อ่า อ่า ใช่อินทรีย์อยู่
อ๋อแล้วเรื่องผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เราใช้สารปรับสภาพดินเนี่ย
ก็ดูแล้วก็น่าพอใจนะ
อืม
มันเป็นถึงจะไม่เต็มที่เพราะเราเพิ่งเริ่มใช้อยู่
ค่ะ
เรายังไม่รู้หลักการที่จะใช้ให้ถูกต้องยังไงนะ ก็จัดว่าดีอ่ะ
อ่า พี่ยุทธมิ้นเห็นว่าข้าวของพี่ยุทธเนี่ยลักษณะจะไม่เห็นมีข้าวล้มเลยใช่ไหมคะแต่ไอแปลงข้างๆนี่ของพี่ยุทธหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ของญาติกันนะนะ
อ๋อแต่ว่ามันจะมีข้าวล้มเนี่ยทำไมอะคะทำไมเราถึงแตกต่างกันพี่ยุทธได้เปรียบเทียบไหม
เพราะเขา ใช้ยูเรียเยอะอ่ะ
ค่ะ
เขาไม่ได้ใช้แบบ เขา
แล้วของเรามีไหมเนี่ยที่ล้มอ่ะ
ไม่มีนะ
อ่า
ดูตลอดไม่มีนะข้าวล้ม
ค่ะ
เพราะข้าวนี่ใบมันจะไม่เขียวดำอะ
ค่ะ
ดูแปลงข้าวเขาจะเขียวดำเลยอะ
อ่าใช่
ลักษณะเขียวดำเนี่ยมันจะเฟ้อฟ้าต้นมันจะอ่อน
อ๋อ
เขาจะใช้ ปุ๋ยยูเรียเยอะแต่นี่ไม่ได้ใช้เลย
ค่ะ อ่าฮะแล้วอย่างข้างๆเนี่ยเห็นว่ามีข้าวดีดด้วยของเรามีไหม
ก็มีแต่ก็น้อยอะนะ
อือฮะ
ยังน้อย
ค่ะ
ของเขาเยอะมาก
เหรอแล้วแต่ก่อนของเราเยอะไหมข้าวดีดเนี่ย
เยอะเยอะเยอะ
แต่ตอนนี้น้อยแล้ว
ก็ไล่เลี่ยกันเหมือนกันพื้นที่มันจะเหมือนกันอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ตอนนี้คือน้อยลงแล้วใช่ไหมคะ
คือว่า อ่าน้อยลง
ยังไงบ้างน้อยลงยังไงบ้างคะพี่ยุทธ
คือแบบจะออกรวงมาเงี้ยมันจะ เน่าอ่ะ
อ่า
มันจะเน่าไปเองยังไงก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
แบบท้องมันจะแตกเองอ่ะ มันก็เน่าไปเลยมันก็ไม่ขึ้น
อ๋อ แล้วอย่างนี้มีแนะนำข้างๆบ้างไหมคะให้มาใช้เหมือนเรา
ก็บอกเขาก็ถามใช้อะไรใช้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยผมก็ใช้เนี่ยลองดูก็
<laughs> ค่ะ
บอกลองใช้ดูก่อน
อ๋อแล้วเนี่ยข้าวของเราครบหกสิบวันแล้วใช่ไหมคะพอหกสิบวันสามรอบแล้วที่พี่ยุทธเล่าให้ฟัง
อ่า อ่า
หลังจากหกสิบวันเราทำยังไงต่อ
ทีนี้เราก็ดูแลไง
ค่ะ
บำรุง
บำรุงด้วยอะไรไหม
ก็ตัวเพิ่มผลผลิตเงี้ยเราก็ดูแล ฉีดไปเสร็จแล้วทีนี้ดูน้ำดูท่าอะไรให้มันดี
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องไปฉีดอะไรอีกแล้ว
อ๋อก็พอแล้ว
เราก็รอเก็บเกี่ยว
พี่ยุ้ยคะนอกจากข้าวดีดที่มีน้อยลงแล้วค่ะลักษณะอื่นๆมีอะไรอีกบ้างอะคะที่มันดีขึ้น
ก็ผลผลิตนะเราก็ดูว่าเออผลผลิตน่าพอใจ
ค่ะ
เพราะข้าวหกสิบวันแล้วเราก็ท้องออกแล้วนะ
อ่า แล้วลักษณะของลำต้นนะคะดีขึ้นไหม
ก็ดีอ่ะแข็งแกร่ง สูง ข้าวต้นใหญ่ไม่ต้องกลัวไงก็ดี
อ่า ค่ะ
ชีวิตชาวนานะ
จริงๆแล้วจริงๆแล้วที่พี่ยุทธบอกว่าตอนแรกข้าวพันธุ์นี้มันจะเป็นข้าวพันธุ์เตี้ยใช่ไหม
เตี้ยมากข้าวพันเตี้ย
หรอ
แต่เที่ยวนี้ทำไมถึงสูงจังนะ
อ่า
ผมก็คิดว่าคงเป็นสารปรับสภาพเนี่ย
ค่ะ
เพราะทำมาหลายเที่ยวแล้ว
อันนี้กี่วันแล้วนะคะพี่ยุทธ
ข้าวอันนี้ตอนนี้อายุก็เก้าสิบวันละ
เก้าสิบวันอีกประมาณกี่วันเราถึงจะเก็บเกี่ยวอะคะ
ก็ไม่น่าเกินสิบห้าวันนะ
สิบห้าวัน
อ่า
อืมคิดว่าผลผลิตที่ได้ในตอนนี้จะเป็นประมาณเท่าไหร่ ได้คิดไว้ไหมคะ
ผมก็คิดนะผมก็ว่าไม่ขาดละเกียนนึงอ่ะ
ไม่ขาด
อ่าเพราะข้าวเกียนนึงมันไม่มากมายอะไรหรอกลักษณะต่อไร่นะ
อ่าฮะ ค่ะแล้วก่อนหน้านี้อะค่ะมันคิดว่ามันจะมันจะมากน้อยกว่ากันแค่ประมาณเท่าไหร่
มากน้อยนี่ผมก็ว่ามันใกล้เคียงกันนะแต่การ
ค่ะ
ลงทุนเนี่ยมันผิดกันเยอะ
อ๋อเราจะมาวัดกันที่การลงทุน
อ่ามัน อ่าการลงทุนเนี่ยมันผิดกันเยอะ
มันผิดกันเยอะยังไงคะพี่ยุทธ
คือแต่ก่อนเนี่ยผมใช้เคมีเยอะไงค่าปุ๋ยค่ายาเนี่ยมากจำนวนมากนะสิบสองไร่ผมใช้ปุ๋ยสามสิบลูก
ค่ะ อืม โอ้เยอะอยู่นะ
มันก็มากนะ แต่ตอนนี้ผมลดเหลือแค่สิบห้าลูกสิบหกลูกแค่นี้เอง
ค่ะ อ๋อ ครึ่งหนึ่งเลย
อ่า และตัดปัญหาเรื่องยาฆ่าแมลง
ค่ะ
เพราะไม่ได้ใช้เลย
เออ
ก็เนี่ยมันก็
หลักๆเลยคือลดต้นทุน
อ่าแล้วต้นทุน แต่ผลผลิตใกล้เคียงกัน
ค่ะ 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 จากผลผลิตเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะกว่ากันมาก แต่แน่นอนว่ามิ้นเชื่อว่ามันจะต้องเยอะกว่ากันมากๆเลยใช่ไหมคะพี่ยุทธแต่ว่าอย่างหนึ่งเลยที่สามารถเห็นได้ชัดก็คือการลดต้นทุน
อ่าก็คาดว่านะ อ่า
ลดด้วยครึ่งต่อครึ่ง ซึ่งอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกับคนที่มาแนะนำให้พี่ยุทธใช้สารปรับสภาพดินกันดีกว่า
แน่นอน ใช่ ครับ
ว่าเขาเนี่ยมาแนะนำพี่ยุทธทำให้พี่ยุทธใช้ได้ยังไง เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกับคนที่ให้คำแนะนำกับพี่ยุทธเกี่ยวกับการใช้สารปรับสภาพดินกันนะคะคุณผู้ชม
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี